เอ๊ะ ยังไง ถูกจับตาเรื่องสัญญาช่อง 3 มิว นิษฐาตอบแทนสาเหตุไร้เงาแต้วแมท งานบอลช่อง 3 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 66 ที่ผ่านมางานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 53 ปี ช่อง 3 Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจหรืองานฟุตบอลช่อง 3 ก็มีเหล่านักแสดงมาร่วมสนุกสนานกันมากมายเลยทีเดียว แต่งานนี้ทำเอาหลายๆคนสงสัยหนักเพราะไร้เงาของสองนางเอกดังของช่อง 3 อย่างแต้วณฐพร เตมีรักษ์และแมทภีรนีย์คงไทย ซึ่งในทุกปีทั้งคู่ก็จะมาร่วมงานด้วยตลอดเลย ทำไมปีนี้พวกเธอไม่มาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ล่าสุดมิว นิษฐาได้ออกงานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ บ้านเช่าบูชายัญ เผยความรู้สึกที่ได้ร่วมงานครั้งนี้ว่าสนุกมากที่ได้ร่วมงานบอลช่อง 3 ปีนี้ กลับมาเห็นบรรยากาศที่ไม่ได้เห็นมานานมาก ได้เจอแฟนๆ เพื่อนๆดีใจ ได้กลับมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้อีกครั้ง และในฐานะที่มิวสนิทกับแต้วแมททำให้สื่อถามถึงเรื่องไม่มาร่วมงานบอลช่อง พี่แต้วไม่ได้ไป พี่แมทอยู่ต่างประเทศ พี่แต้วเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยยังเต้นได้ไม่เต็มที่ก็เลยไม่เต้นดีกว่า ต้องรอถามพี่แต้ว ส่วนพี่แมทกลับบ้านที่นอร์เวย์ พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกแล้ว เราเองยังว่าโหขาดพี่แต้วได้ยังไงเนี่ย เพราะเขาเป็นตัวหลักเวลาเต้นเราก๊อปเขานะ เหมือนขาดหัวหน้าไป แต่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่แต้วไม่ได้ไป เรื่องสัญญากับช่อง 3 ต้องลองถามเขาเองดีกว่า